สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงล้านลุงพลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะล่าสุดนะคะ ล่าสุดตอนนี้สถานการณ์นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ที่ลานปู่ปาริจิตนะคะ มีใครมาทำอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปฟังกันบางช่วงบางตอนนะคะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
มาทำ
เขามาทำอะไรครับ
ผมพี่รถแล้วก็จบ
เขามาทำอะไร
กันไง
เอาเอา
คือพี่รถ
ให้สบายใจก็มาจุดธูปจุดเทียนเฉยๆนะครับแล้วแต่ความเชื่อเนาะว่าทางนี้เชื่ออย่างนี้ทางอื่นจะเชื่อยังไงก็เราไม่ว่ากันครับทำยังไงก็
เออ เออ ทำยังไง นั้นนะนะเราไม่ว่ากันเออ
ไม่ว่ากันแต่ละคนแต่ละคนก็ความเชื่อไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าคือแค่พี่รถว่าพี่รถจบ จบเอ่อเรื่องกับหมอปลาที่หมอปลาท้าพี่รถสามเดือนที่แล้ว
ครับ
ห้าเดือนที่แล้วหกเดือนที่แล้ว ให้ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นก่อน
ครับ
แล้วจะเข้าใจ ให้กลับไปดูดูคลิปนั้นซะก่อน
เกิดอะไรขึ้นครับ เขามาจากไหน
ให้กลับไปดูคลิปที่พี่รถประทะกับหมอปลานั่นแหละแล้วคราวนี้พี่รถก็อยากจะสำแดงให้หมอปลาดูว่า เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าอยู่แค่นั้นเอง
เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นนะครับ
พี่รถไม่ได้อันนั้นเด้อ ดังนั้นแล้วอย่ามามามาเป็นขอร้องว่าอย่ามาเป็นกระแสกันเลย
มาพญานาค เอาพญานาคขึ้น
พี่รถไม่ได้มาทำร้ายใครพี่รถก็ไม่ได้มาที่จะ กล่าวร้ายใครเด้อ
ครับ
พี่รถแค่มาเอาพญานาคของพี่รถกลับบ้าน
แสดงว่าอันนี้จะเอา
ส่วน
พญาพญานาคตรงไหนครับ
อัญเชิญจิตเพิ่งกลับบ้าน
แล้วเพิ่นมาตอนไหนครับ
พี่รถเอามาไว้นานแล้วหนูไปเอาวันนี้มันเล่าแล้วมันจะยาวหนูไปติดตามดูว่า
ครับ
หกเดือนที่แล้วมีใครมาทำหมอปลาแรงๆแล้วหมอปลาเอาเข้าไปทำตลกขอร้องครับไม่มันเพื่อนอย่าอย่าเปิดไฟขอร้องหมอหนุ่มคะ เอาละค่ะพอแล้วแล้วขอนะคะ
อ๋อพอแล้วครับโอเคครับ
อืม
เออโอเคนะเรา
วันนี้หมอหนุ่มจะไม่มาปวดนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนหมอหนุ่มเคยท้าล่าผีคือหมอผีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่พี่รถไม่ได้ท้าใครพี่รถไม่เก่งเนาะ
โอเคครับ ตกลงไม่รู้จักปู่มหามุนีใช่ไหมครับ
ไม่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 
โอเคครับ แล้ว
ไม่รู้จักใคร
หมอปอครับรู้จักไหมครับรู้จัก
ไม่รู้จักใครทั้งสิ้น
มาโอเคครับ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
เออพี่รถไม่
วันนี้หมอหนุ่มกินยามากไปหน่อยครับ
ไม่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 นะ
ก็เลยใจสั่นแล้วก็เหินไปที่หนึ่งนะครับ
ไม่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 ยุ่งกันนะเรา
ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน
อ๋อ
เราไม่ยุ่งกันเนาะเราทำหน้าที่การไปใครแล้วก็
โอเคโอเคโอเคครับ จัดไป
พี่รถไม่ได้มาทำร้ายใครพี่รถไม่ได้ว่าใครพี่รถไม่ได้ว่าเพียงแต่ว่า มันเป็นของใครของมันเนาะมันเป็นความเชื่อแล้วก็แค่วันหนึ่งที่พี่รถเคยมาไว้นี่เรา
เน็ตไม่ถึง
เขามาลงสังขารใหม่เขาไม่ยอมไปกลับไปสังขารเก่าแค่นั้นเอง
ครับ ความเชื่อผู้ใด ความเชื่อใครมันนะ
อ๋อ เห็นมีการจุดธูปอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ไม่ลบหลู่นะ
น่าจะเสร็จ
ใช่ มีจุดธูปด้วย
น่าจะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ๋ อ
อ่าครับผมครับนะครับ อ๋อมีมีคนเออเสียงมาแล้วครับเสียงจากฟ้าฟ้าครับครับผม เราก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าสิทธิส่วนบุคคลของใครของมันนะครับ
นี่นะครับด้านนอกก็
นี่ครับ
นี้นะครับนอก
ส่วน
อืม
อัญเชิญนะครับเนาะ
ก็มีผู้หญิงชุดขาวเนาะ
ปู่มหามุนีก็อย่าอย่ามาเพิ่งมานะครับ
มานะครับ
เดินทางมาก็ต้องตามกฎนะครับ
มา เอาธูปมาจุดเนาะเพื่อที่จะอัญเชิญปู่
อย่าเพิ่งบินมาด่วนนะครับเขาบอกไม่รู้จักปู่มหามุนีนะครับ
เขาบอกว่าอัญเชิญพญานาคกลับนะครับนะ
นะครับท่านเนาะ
อ่า ก็ไม่รู้ว่ามากับทีมงานไหนเนาะผมก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยมากับชุดนักข่าวนะครับ นะ อืมเขาบอกว่าเขาเอามาไว้นานแล้วเนาะ อืม
อันนี้ก็แล้วแต่องค์ปู่นะคะองค์ปู่จะไปหรือไม่ไปก็แล้ว
ก็ นักข่าวเนาะ
เอาเทียนเข้าไปอีกมีจุดเทียนอีก
เดี๋ยวเราไปจุดเทียนอีกเนาะ โน้นนะครับท่านเนาะ
อืม เห็นว่าไปจุดเทียนเพิ่มอีกนะ
แสงไฟอาจจะเข้าเขาเราก็ปิดแสงไฟเขาหน่อยครับเพื่อจะได้เขาถ่ายเราชัดๆอย่างนี้นะเอ้ยเป็นถ่ายมันปิดเนี่ยตอนนี้ปิด โอเคครับให้เกียรติเขาเนี่ย
นะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เขาบอกว่านั่นแหละเนาะตามนั้น
มาทีหลังรู้ว่านี่
ไป
ฮะ
มาทีหลัง
อ๋อเขาพูดเมื่อกี้
ว่าไง
เขาบอกว่าเขาพญานาคมาไว้นานแล้ว ประมาณห้าหกเดือนแล้ว แล้วก็อันนี้เขาก็มาเชิญพญานาคเขากลับ น้องเขาก็จุดธูปอยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้ จุดธูปอัญเชิญพญานาคเขา อะไรภาพมันจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าผมซูมอยู่
ถ่ายไว้เก็บเป็นหลักฐานเนาะ
อ๋ออะไรงูหรือเปล่า
เอามาให้เราถ่ายเราก็ต้องถ่าย
กำลังจุดเทียนครับตอนนี้ ถ่ายไว้หมดครับ กล้องสั่นนะใช้เลนส์ซูม
ไกล
แต่ปกติก็ไม่ค่อยอยากให้ใครมาทำอะไรตรงนี้หรอกเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ผมเป็นที่สาธารณะแล้วมีสิทธิ์ทุกคน
เนาะแต่ว่าเราก็ห้ามใครไม่ได้หรอกเพราะมันเป็น ที่ตรวจยึดอยู่
เอาใครใครอนุญาตให้ทำนี่ ใครอนุญาตให้ทำที่หกสาวน่ะใครบอกคะเขาขออนุญาตจากใครแล้ว
อ่ะเข้าไป เข้าไปถามเลย
เขาไม่ได้เจอ
เข้าไปถามเลยมา มามามา
ใครอนุญาตให้ทำ เอาจริงๆนะ
เออเขาไม่ได้ให้ทำเด้อ
เขาไม่ให้ทำนะ
มันเป็นพื้นที่ตรวจยึดอยู่นะ
มันเป็นที่จุดยึดขอโทษไม่ใช่ที่ของคุณป้าหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
ต้องช่วยกันดูแลครับ
เขาไม่ให้ทำแต่ตรวจยึดเขายังไม่ให้พวกเราเข้าเลย
ใช่ใช่
แล้วนี่
เออแล้วอันนี้ทำไมถึงเข้าได้
ผู้ใหญ่ครับต้องขออนุญาตผู้ใหญ่ครับ
เจ้าเจ้าที่ไม่ให้พวกเราเข้านะแต่พวกเรายังอยู่นี่ยังไม่ได้เข้า
ไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ
ใช่พวกเราอยู่นี่ยังไม่ได้เข้า
ไม่ต้องทำเลย
แล้วคุณมาจากไหนคุณมาเข้าอ้าว
เลยค่ะ
มาทำได้ยังไง
เนาะเขามาบอกให้พวกเราเจ้าหน้าที่บอกให้พวกเราห้ามเข้านะ แล้วนี่มาเข้าแล้วมาทำเนี่ย
ไม่ต้องทำเลย
มันถูกมันมันก็ไม่ถูกเนาะ
จะมาเอาดวงวิญญาณไปเนาะ
ไม่ถูก
ไม่ยอมนะครับ
มามานี่
ครับผม
เข้าไปเข้าไป
ยกค่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เข้า เจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้า
ยกค่ะยกเลิกพิธีเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าไม่ใช่เราพวกเราไม่ให้เข้านะ
นิ้งอ้าว
ขนาดพวกเราอยู่ห้องห้ามไม่ให้พวกเราเข้าเลย
พิธีอะไรเลยวันนี้นะ
เขาบอกนี่พ คุณทุกคนห้ามเข้าไปยูทูบที่ตรวจยึดนะ
โทรโทรเลยค่ะไปหาผู้ใหญ่เลยค่ะ
โทรผู้ใหญ่มาไม่เอาพี่เอาโทรศัพท์แม่โทร
เออโทรหาผู้ใหญ่เลยถ้าผู้ใหญ่อนุมัติเขาบอกว่า มาบอกยูทูบเบอร์ทุกคนว่าไม่ให้ทำพิธีอะไรเลย
ใครบอกคะ หนูไม่ได้ทำในพื้นบ้าน
เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ให้เข้า
ที่น่ะที่ของใครคะ
ที่ของหลวงค่ะ
นั่นแหละหลวงนั่นแหละบอกให้พวกเราไม่ให้เข้า
แล้วก็ของป่าไม้
ไม่ไม่คือเรามามาจุดธูปจุดเทียนเฉย
จุดอะไรเขาก็ไม่ให้เข้ามาเลยนะเขาบอกไม่ให้เข้ามาเลยนะไม่ให้เข้ามาทำอะไรที่นี่เลยเขาบอกนะ
นั่นแหละ ไม่ได้ทำเสียหายแต่ว่าเขาว่าไม่ให้ทำแม้แต่ฟ้อนก็ไม่ได้ฟ้อนนะ
เออ
เออพิธีอะไรก็ไม่ให้
จะอัญเชิญดวงวิญญาณแล้วแต่ไม่ให้ครับ
เขาไม่เขาไม่ให้พวกเราเข้ามาแม้แต่เข้ามาเหยียบก็ยังไม่ให้เข้ามา
เอาทำไมถึง
แล้วคุณมาจากไหนคะ
ป้าคำใส
จ๋า
ป้าคำใสไปจำได้ไหมที่หนูเคยมาทำโรงทานแล้วหนูเคยกับ
มันณตอนนั้นครับ
ไม่รู้ค่ะ
แล้ววันนี้หนู
ตอนนี้ไม่ได้ครับ วันนี้ไม่ได้ครับมันณตอนนั้น
ตอนนี้เจ้าต้องไปขอผู้ใหญ่ก่อน
ใช่
เดี๋ยวรอผู้ใหญ่
จ้า
คุณต้องเข้าใจนะ
ผู้ใหญ่รอผู้ใหญ่
ป้าคำใสกราบล่ะไปขอผู้ใหญ่ก่อน
งั้นเราก็เชิญออกตรงนี้
รับไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
เชิญออกก่อนค่ะเพราะว่าเรามาถ่ายเขาก็ไม่ให้ถ่าย
คอยดูต่อไปนะคะ
ป้าคำใส
ใครจับคุณ
สรุปแล้วคือตอนนี้จะทำพิธีต่อได้ไหมครับ
อ๋อ
ไม่ต้อง
ไม่ได้
ต้องทำอ่ะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก่อนค่ะไม่เอาคืนเขาเลย
โอเคไม่ได้ไม่ได้ครับวางเลยครับย่าวางเลย
เออ
วางเลยย่าวางเลย
นั้นเนี่ยเกิดอะไร
เพราะว่าเห็นหลายคนไม่ให้ทำ
เขาจะเอาดวงวิญญาณของปู่ปาริจิต
เอางี้เดี๋ยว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 ติดต่อผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ
จ้าถ้าถ้าผู้ใหญ่อนุมัติก็ทำได้ค่ะ
พญานาคตัวเล็กของเขา
เออ
ตอนที่ได้เห็นนะครับเราก็เลยไม่ยอมครับ ผมก็เลยไม่ยอมพยายาม
จ้า เพราะว่า
เขาจะเอาดวงวิญญาณจะเอาดวงวิญญาณ
จ้าจะเอาดวงวิญญาณปู่ไป มันมันไม่ใช่ เราต้องขอเขาก่อน เพราะว่าเจ้าไม่ได้สร้างไง
เอาเอาจะเอาดวงวิญญาณของปู่ไม่ยอม
ทั้งโลกนะคะเขาสร้าง ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ
ไม่ได้เอาพญานาคไป
ถ้าเอาวิญญาณไปก็ไม่ให้ทำค่ะ
ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คลิปเสียงนะคะจากช่องพี่กับตำดำซิ่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่อยากให้มีใครมาทำพิธีอะไรเนาะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ห้ามนะคะ ห้ามใครทุกคนเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่ให้เข้านะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ